สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สร้างชีวิตที่อยากตื่นมาเจอ กับผมอาจารย์สงบครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ผมเชื่อว่าสำคัญยิ่งยวดต่อการมีชีวิตที่มีความสุข และเปี่ยมด้วยความหมาย เรื่องที่ว่าด้วยการออกแบบชีวิตของเราเอง ให้เป็นชีวิตที่เราอยากจะตื่นขึ้นมาพบเจอในทุกๆเช้า ไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องจำใจตื่นขึ้นมาเผชิญหน้า หลายครั้งในชีวิต เราอาจจะเคยรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับว่า การตื่นเช้ามันช่างยากเย็นเหลือเกิน นาฬิกาปลุกดังขึ้นมาแต่ละที ก็อยากจะกดปุ่มเลื่อนเวลาออกไปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ บางวันก็รู้สึกเหมือนว่ากำลังลากตัวเองออกจากเตียง เพื่อไปทำสิ่งที่เราไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น ไม่ได้รู้สึกว่ามีความหมายอะไรเป็นพิเศษ แค่ทำไปตามหน้าที่ทำไปตามที่โลกภายนอกกำหนดไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานที่ไม่ได้รัก การเผชิญหน้ากับความเครียดเดิมๆซ้ำๆ หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางที่แท้จริงคืออะไร ความรู้สึกเหล่านี้เป็นสัญญาณที่บอกเราว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหยุดคิด ทบทวน และเริ่มออกแบบชีวิตของเราเสียใหม่ ไม่ใช่แค่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการลงมือสร้างสรรค์ชีวิตที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางนี้ด้วยกันครับ ตั้งแต่การค้นหาว่าทำไมคุณถึงอยากตื่นมาทุกเช้า ไปจนถึงการออกแบบวันในอุดมคติของคุณ การปรับทีละนิดให้เข้ากับชีวิตจริง และสุดท้ายคือการวัดความสุขจากภายในของตัวเราเอง ผมเชื่อว่าทุกคนมีความปรารถนาลึกๆ ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย อยากจะรู้สึกว่าทุกวันที่ตื่นขึ้นมานั้น มีคุณค่า มีพลัง และมีสิ่งดีๆ รออยู่ ไม่ใช่แค่การดำเนินชีวิตไปตามกระแส แต่เป็นการเป็นผู้กำหนดทิศทางของชีวิตตัวเอง การเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ง่ายดาย แต่รับรองว่าคุ้มค่า และจะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความพึงพอใจที่ยั่งยืนกว่าที่เคยรับมาอย่างแน่นอนครับ พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดกันเลยครับ 1. คุณอยากตื่นมาทำไมทุกเช้า
คำถามนี้ฟังดูเรียบง่าย แต่เป็นคำถามที่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ มันคือหัวใจของการมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยพลังและความหมาย ลองจินตนาการดูนะครับว่า หากคุณสามารถตอบคำถามนี้ได้อย่างชัดเจน และรู้สึกถึงพลังงานที่พุ่งพล่านจากภายใน คุณจะตื่นขึ้นมาด้วยความกระตือรือร้น และพร้อมที่จะเผชิญกับวันใหม่แค่ไหน บ่อยครั้งเราใช้ชีวิตไปตามกระแสสังคม ทำตามสิ่งที่คนเขินคาดหวัง หรือทำตามสิ่งที่คิดว่าควรจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนในสาขาที่พ่อแม่ต้องการ การทำงานในสายอาชีพที่มีหน้ามีตาทางสังคม หรือการพยายามสะสมทรัพย์สินเพื่อสร้างความมั่นคงภายนอก แต่ในระหว่างทางเราอาจจะหลงลืมไปว่า ตัวเราเองต้องการอะไรจริง ๆ เราตื่นขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่ อาจารย์ผมท่านหนึ่ง เคยเล่าให้ฟังว่า สมัยที่ท่านยังเป็นหนุ่ม ท่านเคยทำงานในบริษัทใหญ่โต มีตำแหน่งสูง เงินเดือนดี มีทุกอย่างที่คนส่วนใหญ่ใฝ่ฝัน แต่ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ท่านกลับรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีพลัง ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะไปทำงาน ท่านบอกว่าเหมือนวิญญาณมันยังไม่ยอมกลับเข้าร่าง จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านตัดสินใจลาออกจากงานที่มั่นคงนั้น เพื่อมาทำในสิ่งที่ท่านเชื่อมั่นจริง ๆ นั่นคือการสอน การแบ่งปันความรู้ และการช่วยเหลือผู้อื่นให้ค้นพบศักยภาพในตัวเอง ท่านเล่าว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา ท่านรู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างผลักดันให้ลุกขึ้นจากเตียงอย่างกระตือรือร้น เพราะท่านรู้ว่าวันนี้ท่านจะได้ทำในสิ่งที่รัก ได้สร้างคุณค่า ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตของผู้คน เรื่องราวของอาจารย์ท่านนี้สอนให้ผมเข้าใจว่า เหตุผลที่เราตื่นขึ้นมา ไม่ใช่แค่การไปทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น แต่มันคือการค้นหาเป้าหมายหรือคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของเรา มันคือการตอบคำถามว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความหมาย อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา และอะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะมอบให้กับโลกใบนี้ การค้นหาทำไมของคุณ อาจจะเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองอย่างจริงจัง ลองใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองสักครู่ ลองหลับตาลง แล้วถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของคุณ คุณอยากจะใช้มันไปกับอะไร อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในชีวิตนี้ คุณอยากให้คนจดจำคุณในฐานะคนแบบไหน คุณรู้สึกมีพลังและมีความสุขมากที่สุดในตอนที่คุณกำลังทำอะไร ถ้าไม่มีข้อจำกัดเรื่องเงิน เวลา หรือความสามารถ คุณอยากจะทำอะไรให้สำเร็จในชีวิต คำตอบเหล่านี้อาจจะไม่ปรากฏขึ้นมาทันทีทันใด มันอาจจะต้องใช้เวลาในการสำรวจ ทดลอง และใคร่ครวญ บางคนอาจจะพบว่าทำไมของตัวเองคือการดูแลครอบครัวให้มีความสุข บางคนอาจจะพบว่าคือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ บางคนอาจจะคือการช่วยเหลือสังคม หรือบางคนอาจจะคือการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด มีแต่คำตอบที่ใช่สำหรับคุณเท่านั้น สิ่งสำคัญคือการแยกแยะระหว่างแรงจูงใจภายนอก กับแรงจูงใจภายใน แรงจูงใจภายนอกคือสิ่งที่เราทำเพื่อหวังผลตอบแทนจากภายนอก เช่น เงินทอง ชื่อเสียง การยอมรับจากผู้อื่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มีความสำคัญในระดับหนึ่ง แต่หากเราพึ่งพาสิ่งเหล่านี้มากเกินไป ความสุขของเราจะผันผวนไปตามสถานการณ์ภายนอก ในทางตรงกันข้าม แรงจูงใจภายในคือสิ่งที่เราทำเพราะเรามีความสุขที่ได้ทำมันเอง เรารู้สึกเติมเต็มจากภายใน ไม่ว่าจะไม่มีใครเห็น ไม่ว่าจะไม่มีใครชื่นชม นี่คือสิ่งที่ทำให้เรามีพลังงานไม่รู้จบ และทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาทำมันทุกเช้า การค้นพบทำไมของคุณไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลาออกจากงานปัจจุบันทันที หรือเปลี่ยนชีวิตไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างเข็มทิศชีวิตของคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณกำลังเดินไปทางไหน คุณก็จะสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และคุณค่าของคุณได้ง่ายขึ้น และแม้ว่าในบางวัน คุณอาจจะต้องทำสิ่งที่ไม่ชอบบ้าง แต่เมื่อคุณรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางไปสู่ทำไมที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้อย่างมีพลัง ลองเริ่มต้นจากการเขียนทำไมของคุณออกมาเป็นประโยคสั้นๆ ที่ชัดเจน อาจจะเป็นประโยคเดียวหรือ 3-4 ประโยคก็ได้ ที่สามารถกระตุ้นพลังงานและความรู้สึกดีๆ ในตัวคุณได้ทุกครั้งที่อ่าน เช่น ฉันตื่นขึ้นมาเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมที่จะเปลี่ยนแปลงโลก หรือฉันตื่นขึ้นมาเพื่อเป็นแสงสว่างและกำลังใจให้กับผู้คนที่กำลังท้อแท้ หรือฉันตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และมีความสุขกับทุกช่วงเวลา เมื่อคุณมีทำไมที่ชัดเจนแล้ว คุณก็จะมีเหตุผลที่ทรงพลังในการลุกขึ้นจากเตียงในทุกๆเช้าครับ 2. ออกแบบวันในอุดมคติ
เมื่อเราได้ค้นพบทำไมที่เป็นแรงขับเคลื่อนภายในของเราแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการนำทำไมนั้นมาแปลงให้เป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวันของเราครับ และหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการทำเช่นนั้น คือการออกแบบวันในอุดมคติของคุณ ฟังดูเหมือนเป็นความฝันที่ไกลเกินจริงใช่ไหมครับ วันในอุดมคติ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและข้อจำกัดมากมาย แต่ผมอยากให้คุณลองปล่อยวางความคิดเหล่านั้นไปก่อนสักครู่ แล้วลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าคุณสามารถออกแบบวันของคุณได้อย่างอิสระ ไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลา เงินทอง หรือหน้าที่ความรับผิดชอบ คุณอยากให้วันนั้นเป็นอย่างไร การออกแบบวันในอุดมคติ ไม่ใช่การสร้างตารางเวลาที่แข็งทื่อ แต่การสร้างภาพในใจว่า ความสุขและความหมายของคุณจะปรากฏอยู่ในแต่ละช่วงเวลาของวันได้อย่างไร มันคือการถามตัวเองว่า คุณอยากตื่นนอนกี่โมง และตื่นมาทำอะไรเป็นสิ่งแรก คุณอยากทานอาหารเช้าแบบไหนกับใคร คุณอยากใช้เวลาช่วงเช้าไปกับกิจกรรมอะไร ที่ไหน งานที่คุณอยากทำในวันนั้นคืออะไร คุณอยากทำงานแบบไหน กับใคร คุณอยากใช้เวลาช่วงบ่ายไปกับอะไร การเรียนรู้ การพักผ่อน การออกกำลังกาย คุณอยากใช้เวลาช่วงเย็นกับใคร ทำกิจกรรมอะไร ก่อนเข้านอน คุณอยากทำอะไร เพื่อเตรียมตัวสำหรับการพักผ่อน และที่สำคัญที่สุดคือ ในแต่ละช่วงเวลาของวัน คุณอยากรู้สึกอย่างไร คุณอยากให้วันนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกแบบไหน ความสงบ ความท้าทาย ความรัก ความสนุกสนาน ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าทำไมของคุณคือการเป็นผู้สร้างสรรค์ และแบ่งปันความรู้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น วันในอุดมคติของคุณอาจจะเริ่มต้นด้วยการตื่นนอนก่อนพระอาทิตย์เล็กน้อย เพื่อใช้เวลา 30 นาทีในการฝึกสมาธิและเขียนบันทึกความคิด จากนั้นก็ชงกาแฟหอมกรุ่น ทานอาหารเบาๆ พร้อมกับอ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือฟังพอดแคสต์ที่จุดประกายความคิด ช่วงเช้า คุณอาจจะใช้เวลา 3-4 ชั่วโมง ในการสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือ การเตรียมเนื้อหาสำหรับการบรรยาย หรือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่สื่อสารแนวคิดที่คุณอยากแบ่งปัน ในช่วงนี้คุณจมดิ่งอยู่กับงานอย่างเต็มที่ มีสมาธิและรู้สึกถึง flow state ที่เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ช่วงบ่าย คุณอาจจะพักผ่อนด้วยการเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือออกกำลังกายเบาๆ เพื่อให้ร่างกายได้ขยับ และสมองได้ผ่อนคลาย จากนั้นอาจจะใช้เวลาอีก 1-2 ชั่วโมง ในการแบ่งปัน เช่นการตอบอีเมลจากผู้ฟัง การให้คำปรึกษา หรือการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนร่วมงาน ช่วงเย็น คุณอาจจะใช้เวลากับคนที่คุณรัก ทานอาหารอร่อยๆ พูดคุยเรื่องราวต่างๆ หรือทำกิจกรรมที่สร้างความผ่อนคลาย และความสัมพันธ์ที่ดี เช่น การดูหนัง การเล่นเกม หรือการอ่านหนังสือให้ลูกฟัง ก่อนเข้านอน คุณอาจจะใช้เวลาอีกเล็กน้อย ในการทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เขียนบันทึกความรู้สึกขอบคุณ และวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้ นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะครับ วันในอุดมคติของคุณอาจจะแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ขึ้นอยู่กับทำไม และคุณค่าของคุณ บางคนอาจจะอยากใช้เวลาส่วนใหญ่กับธรรมชาติ บางคนอาจจะอยากเดินทางท่องเที่ยว บางคนอาจจะอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา เคล็ดลับในการออกแบบวันในอุดมคติคือ 1. ไม่มีถูกหรือผิด ปล่อยให้จินตนาการของคุณโลดแล่นไปอย่างอิสระ อย่าเพิ่งกังวลเรื่องความเป็นไปได้ในชีวิตจริง 2. ใส่รายละเอียด ยิ่งคุณจินตนาการรายละเอียดได้มากเท่าไหร่ ภาพก็จะยิ่งชัดเจน และจับต้องได้มากขึ้นเท่านั้น เช่น กลิ่นกาแฟอุ่นๆ แสงแดดยามเช้าที่ส่องผ่านหน้าต่าง เสียงนกร้องจากต้นไม้หน้าบ้าน 3. เน้นความรู้สึก นอกจากกิจกรรมแล้ว ให้ความสำคัญกับความรู้สึกที่คุณอยากจะสัมผัสในแต่ละช่วงเวลาของวัน คุณอยากรู้สึกสงบ ผ่อนคลาย มีพลัง มีความสุข หรือท้าทาย 4. เขียนออกมา การเขียนภาพวันในอุดมคติของคุณออกมาบนกระดาษ หรือพิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์ จะช่วยให้ความคิดของคุณเป็นรูปธรรมมากขึ้น และคุณสามารถกลับมาทบทวน หรือปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา การมีภาพวันในอุดมคติที่ชัดเจนในใจ ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำให้มันเป็นจริงได้ทันทีในทันที แต่มันทำหน้าที่เป็นเข็มทิศที่จะนำทางเราในการตัดสินใจ และปรับเปลี่ยนชีวิตของเราทีละเล็กละน้อย เพื่อให้เราสามารถก้าวเข้าใกล้วันในอุดมคตินั้นได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ลองใช้เวลาสัก 15-20 นาทีในวันนี้ หรือในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสงบเงียบที่สุด ลองจินตนาการและเขียนวันในอุดมคติของคุณออกมาดูนะครับ คุณอาจจะประหลาดใจกับสิ่งที่คุณค้นพบ และพบว่ามันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมอย่างที่คุณคิดเลย แม้จะเป็นงานลักษณะไหน ทุกอย่างก็นำมาสู่การพัฒนาได้เช่นกันครับ
3. ปรับทีละนิดให้เข้ากับชีวิตจริง หลังจากที่เราได้ค้นพบทำไมของเรา และได้ออกแบบวันในอุดมคติที่ชัดเจนแล้ว ขั้นตอนที่ท้าทายที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุด คือการนำภาพเหล่านั้นมาปรับใช้กับชีวิตจริง ที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดและความท้าทายต่างๆ ครับ ผมเข้าใจดีว่า ภาพวันในอุดมคติของเราอาจจะดูห่างไกลจากความเป็นจริงในปัจจุบันมาก บางคนอาจจะรู้สึกท้อแท้ตั้งแต่แรกว่า เป็นไปไม่ได้หรอก ฉันไม่มีเวลาขนาดนั้น ฉันไม่มีเงินมากพอ ฉันมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องปกติครับ แต่สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้ ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิต ให้เป็นไปตามวันในอุดมคติในทันที แต่เป็นการใช้หลักการของการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย หรือ small steps ที่จะนำเราไปสู่เป้าหมาย อย่างยั่งยืน และไม่รู้สึกกดดันจนเกินไปครับ ลองนึกถึงการสร้างบ้านนะครับ เราไม่ได้สร้างบ้านทั้งหลังให้เสร็จสมบูรณ์ในวันเดียว เราเริ่มต้นจากการวางแผน ออกแบบ ขออนุญาตก่อสร้าง จากนั้นก็เริ่มจากฐานราก โครงสร้าง ผนัง หลังคา แล้วค่อยๆ ตกแต่งรายละเอียดต่างๆ จนกลายเป็นบ้านในฝันของเรา ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ
เมื่อคุณมีภาพวันในอุดมคติแล้ว ให้คุณลองมองหาองค์ประกอบหลัก หรือกิจกรรมสำคัญที่สุดเพียง 1-3 อย่างจากวันในอุดมคตินั้น ที่คุณคิดว่าหากได้ทำแล้วจะสร้างความสุขและความพึงพอใจให้กับคุณได้มากที่สุด และเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับทำไมของคุณมากที่สุด สมมุติว่าในวันในอุดมคติของคุณ คุณอยากตื่นเช้ามาฝึกสมาธิ 30 นาที และเขียนบันทึก 15 นาที แต่ในชีวิตจริง คุณตื่นแทบไม่ทันไปทำงาน และรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา การจะเริ่มทำ 45 นาทีในทันทีอาจจะเป็นเรื่องยากเกินไป แทนที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่ขนาดนั้น ลองเริ่มต้นด้วยการปรับทีละนิดครับ เริ่มจากน้อยที่สุด แทนที่จะนั่งสมาธิ 30 นาที ลองเริ่มแค่ 5 นาที หรือแม้แต่ 2 นาทีก็ได้ครับ ตั้งนาฬิกาปลุกให้เร็วขึ้นเพียง 5 นาที เพื่อให้คุณมีเวลาทำสิ่งนี้ หาช่วงเวลาที่ทำได้จริง หากการตื่นเช้าเป็นเรื่องยาก ลองหาช่วงเวลาอื่นในวัน เช่น ช่วงพักกลางวัน หรือก่อนนอนสัก 10 นาทีเพื่อเขียนบันทึก
ปรับให้เข้ากับสถานการณ์ หากคุณต้องดูแลลูกเล็ก การมีเวลาส่วนตัวเป็นเรื่องยากมาก อาจจะลองทำกิจกรรมนั้นพร้อมกับลูก เช่น อ่านหนังสือเงียบๆ ข้างๆ ลูกที่กำลังเล่นอยู่ หรือใช้เวลาสั้นๆ ในการฝึกหายใจขณะกำลังชงนมให้ลูก ผมเคยรู้จักผู้บริหารคนหนึ่งที่เคร่งเครียดกับการทำงานมาก ท่านเล่าว่าในวันในอุดมคติของท่าน คือการได้ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ได้เดินป่า ได้ปีนเขา แต่ในชีวิตจริง ท่านแทบไม่มีเวลาเลย วันหยุดก็ต้องจัดการเรื่องงานบ้าง เรื่องครอบครัวบ้าง ผมแนะนำให้ท่านลองเริ่มต้นจากเล็กที่สุดครับ ท่านเริ่มจากการหาเวลาเดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้บ้าน เพียง 15 นาทีในช่วงพักกลางวัน หรือบางวันก็แค่เดินขึ้นลงบันไดที่ทำงานแทนการใช้ลิฟต์ และพยายามสังเกตต้นไม้ใบหญ้าระหว่างทาง ท่านเล่าว่าในช่วงแรกๆ มันดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆ ท่านเริ่มรู้สึกถึงความสงบมากขึ้น ได้สังเกตเห็นความงามเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว และที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้ท่านได้เชื่อมโยงกับความปรารถนาในวันในอุดมคติของท่านอีกครั้ง และเมื่อเวลาผ่านไป ท่านก็เริ่มหาเวลาได้มากขึ้น บางทีก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ได้ไปเดินป่าสั้นๆ หรือการวางแผนล่วงหน้าเพื่อไปเที่ยวธรรมชาติในช่วงวันหยุดยาว นี่คือพลังของการปรับทีละนิดครับ มันไม่ใช่แค่การทำกิจกรรมนั้นให้ได้ แต่เป็นการสร้างนิสัยและความรู้สึกที่สอดคล้องกับวันในอุดมคติของเรา เมื่อเราเริ่มต้นจากสิ่งที่ทำได้ง่าย ๆ เราจะรู้สึกถึงความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่จะสร้างแรงผลักดันให้เราอยากทำต่อไปเรื่อยๆ เคล็ดลับในการปรับทีละนิด 1. ระบุสิ่งสำคัญที่สุด เลือก 1-3 กิจกรรมจากวันในอุดมคติที่ต้องมีจริง ๆ 2. ทำให้ง่ายที่สุด ลดขนาดหรือความยากของกิจกรรมนั้นลง จนถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าทำได้แน่ ๆ ไม่ต้องใช้ความพยายามมาก 3. หาช่วงเวลาที่เหมาะสม ดูตารางชีวิตจริงของคุณ แล้วหาช่องว่างเล็กๆ ที่คุณสามารถสอดแทรกกิจกรรมนั้นเข้าไปได้ 4. ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความยิ่งใหญ่ การทำเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่า การพยายามทำอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่ทำได้ไม่กี่ครั้ง 5. ยืดหยุ่นและให้อภัยตัวเอง บางวันคุณอาจจะทำไม่ได้ตามแผน ไม่เป็นไรครับ เรียนรู้จากมัน แล้วเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้ อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป
6. เพิ่มขึ้นทีละน้อย เมื่อคุณรู้สึกสบายกับการทำกิจกรรมเล็กๆ นั้นแล้ว ค่อยๆ เพิ่มเวลาหรือขยายขอบเขตของมันทีละนิด เช่น จาก 5 นาทีเป็น 10 นาที จากการเดินเล่นรอบบ้าน เป็นการเดินในสวนสาธารณะ การสร้างชีวิตที่เราอยากตื่นมาเจอ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน แต่เป็นการเดินทางที่ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ เติมเต็มให้ชีวิตของเรา สอดคล้องกับทำไม และวันในอุดมคติของเรามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในแต่ละวันครับ และเมื่อคุณทำไปเรื่อยๆ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คุณต้องการอย่างน่าอัศจรรย์ 4. วัดความสุขจากภายใน มาถึงประเด็นสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน และอาจจะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของการมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุขที่แท้จริง นั่นคือการวัดความสุขจากภายในครับ ในโลกปัจจุบัน เรามักจะถูกสอนให้วัดความสำเร็จและความสุขจากปัจจัยภายนอก ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินในบัญชี ตำแหน่งหน้าที่การงาน รถยนต์หรูหรา บ้านหลังใหญ่ หรือแม้กระทั่งยอดไลค์ในโซเชียลมีเดีย เราเชื่อว่าถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้มากพอ เราก็จะมีความสุข แต่บ่อยครั้งที่เราพบว่า แม้เราจะประสบความสำเร็จตามมาตรฐานภายนอกเหล่านั้นแล้ว เราก็ยังคงรู้สึกว่างเปล่า ยังคงแสวงหาสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ ความสุขที่ได้จากปัจจัยภายนอก มักจะเป็นความสุขชั่วคราว เป็นความตื่นเต้นที่จางหายไปอย่างรวดเร็ว และเราก็ต้องวิ่งไล่ตามสิ่งใหม่ๆ ต่อไปอย่างไม่รู้จบ เหมือนกับการดื่มน้ำเกลือ ยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหาย อาจารย์ท่านหนึ่ง เคยเล่าให้ผมฟังถึงนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในทุกด้านที่คนส่วนใหญ่ใฝ่ฝัน เขามีทุกอย่างที่คนส่วนใหญ่ใฝ่ฝัน แต่ลึกๆแล้ว เขากลับรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มีความสุข เขาทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการทำงาน การสร้างความมั่งคั่ง จนไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ครอบครัว หรือแม้แต่ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน วันหนึ่ง เขาป่วยหนัก และในระหว่างที่พักฟื้นอยู่นั้นเอง เขาก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทั้งหมดที่ฉันทำมา มันเพื่ออะไรกันแน่ เขาตระหนักว่าเขาใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนอื่น เพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่เขากลับหลงลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ยอดเงินในบัญชี แต่อยู่ที่ความสงบในจิตใจ ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่า การวัดความสุขจากภายนอกนั้น เป็นกับดักที่อันตราย เพราะมันทำให้เราวิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่มีวันจบสิ้น และทำให้เราหลงลืมความสุขที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด นั่นคือความสุขที่เกิดจากภายในของเราเอง แล้วเราจะวัดความสุขจากภายในได้อย่างไร มันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ ไม่ใช่ตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอ แต่มันคือความรู้สึกครับ ความสงบในจิตใจ คุณรู้สึกสงบและผ่อนคลายแค่ไหนในแต่ละวัน คุณสามารถปล่อยวางความกังวลและความเครียดได้ง่ายแค่ไหน ความพึงพอใจ คุณรู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็น และสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แค่ไหน ไม่ใช่การเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่การยอมรับและชื่นชมในคุณค่าของตัวเอง ความหมายและคุณค่า คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความหมาย มีคุณค่า และได้สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่นแค่ไหน ความรู้สึกขอบคุณ คุณสามารถมองเห็นและรู้สึกขอบคุณ สิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้มากแค่ไหน ความรักและความเมตตา คุณรู้สึกถึงความรักและความเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นมากน้อยเพียงใด พลังงานชีวิต คุณรู้สึกมีพลังงาน มีชีวิตชีวา และกระตือรือร้นที่จะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในแต่ละวันแค่ไหน การวัดความสุขจากภายใน ไม่ใช่การประเมินตัวเองว่า วันนี้ฉันมีความสุขกี่คะแนนเต็ม10แต่มันคือการฝึกฝน การรับรู้ และการอยู่กับปัจจุบันครับ วิธีฝึกฝนเพื่อวัดความสุขจากภายใน 1. ฝึกสติ mindfulness ใช้เวลาสักครู่ในแต่ละวัน เพื่อหยุดพักและสังเกตความรู้สึกของตัวเอง สังเกตลมหายใจ สังเกตร่างกาย สังเกตความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่ตัดสิน ไม่พยายามเปลี่ยนแปลง แค่รับรู้ถึงมัน การฝึกสติจะช่วยให้คุณเชื่อมโยงกับโลกภายในของคุณได้ดีขึ้น 2. เขียนบันทึกความรู้สึก Journaling ลองเขียนบันทึกประจำวัน โดยเน้นไปที่ความรู้สึกของคุณในแต่ละวัน อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ การเขียนจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น 3. ฝึกความรู้สึกขอบคุณ gratitude practice ทุกๆวันลองเขียนหรือคิดถึงสิ่งดีๆ 3-5 อย่างที่คุณรู้สึกขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน เช่น แสงแดดยามเช้า กาแฟหอมๆ เพื่อนร่วมงานที่ดี สุขภาพที่ดี การฝึกฝนนี้จะช่วยปรับมุมมองของคุณให้เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณมี 4. ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติมีพลังในการเยียวยาจิตใจ การใช้เวลาอยู่กับต้นไม้ สายน้ำ หรือท้องฟ้า จะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง 5. เชื่อมโยงกับผู้อื่นอย่างแท้จริง การมีปฏิสัมพันธ์ที่มีคุณภาพกับคนที่คุณรัก การให้และการรับความช่วยเหลือ การเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน จะช่วยเติมเต็มความสุขจากภายในได้อย่างมหาศาล การวัดความสุขจากภายในไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปฏิเสธความสำเร็จภายนอก หรือไม่สนใจปัจจัยทางวัตถุ แต่เป็นการจัดลำดับความสำคัญใหม่ ให้ความสุขจากภายในเป็นรากฐานที่มั่นคงของชีวิต และมองว่าความสำเร็จภายนอกเป็นเพียงผลพลอยได้ที่อาจจะตามมาหรือไม่ตามมาก็ได้ โดยที่เราก็ยังคงมีความสุขอยู่ดี เมื่อคุณสามารถวัดความสุขจากภายในได้แล้ว คุณจะพบว่าคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามสิ่งต่างๆ อย่างไม่รู้จักพออีกต่อไป คุณจะรู้สึกเติมเต็มจากภายใน และสามารถมีความสุขได้กับทุกช่วงเวลาของชีวิต ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ตาม นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง และเป็นความสุขที่ยั่งยืนที่สุด ที่คุณจะสามารถสร้างให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ การเดินทางที่เราได้ร่วมกันสำรวจในวันนี้ ตั้งแต่การค้นหาทำไมคุณถึงอยากตื่นมาทุกเช้า การออกแบบวันในอุดมคติ การปรับทีละนิดให้เข้ากับชีวิตจริง และการวัดความสุขจากภายในนั้น ไม่ใช่แค่แนวคิดเชิงทฤษฎี แต่เป็นชุดของเครื่องมือและแนวทางปฏิบัติที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตของเราทุกคน ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่า การสร้างชีวิตที่เราอยากตื่นมาเจอ ไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่อยู่ไกลแสนไกล แต่มันคือการเดินทางครับ เป็นการเดินทางที่เราได้เรียนรู้ ได้เติบโต ได้ปรับปรุง และได้เชื่อมโยงกับตัวตนที่แท้จริงของเราในทุกๆก้าวครับ บางวันคุณอาจจะรู้สึกมีพลัง และทำตามแผนได้ดีเยี่ยม บางวันคุณอาจจะรู้สึกท้อแท้และหลงทางไปบ้าง นั่นเป็นเรื่องปกติครับ สิ่งสำคัญคือ การไม่หยุดที่จะตั้งคำถาม การไม่หยุดที่จะสำรวจ และการไม่หยุดที่จะลงมือทำในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ เริ่มต้นจากวันนี้ ลองถามตัวเองอีกครั้งว่าทำไมฉันถึงอยากตื่นมาทุกเช้า แล้วลองจินตนาการถึงวันในอุดมคติของคุณ จากนั้นเลือกเพียงหนึ่งสิ่งเล็กๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นทำได้ในวันนี้ เพื่อให้ชีวิตของคุณก้าวเข้าใกล้วันในอุดมคตินั้น และในระหว่างทาง อย่าลืมที่จะหยุดพัก สังเกต และวัดความสุขจากภายในของคุณเองนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนมีความสามารถในการสร้างชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมาย และเต็มไปด้วยความสุข ชีวิตที่เราอยากจะตื่นขึ้นมาพบเจอในทุกๆเช้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเดินทางครั้งนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการ สร้างชีวิตที่อยากตื่นมาเจอ กับผม อาจารย์สงบ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ